สวัสดีทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมเองค่ะ นะ อยู่กับผมเองเมื่อกี้ ผม พูดผิด อ่าผม ขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในคลิปหน้านะครับ แล้วก็ ผมอยากจะมาอัดก่อนนะครับเพราะว่า ผมยังไม่เจอ แอปนั้นแล้วก็ตอนนี้ผมสามารถวิวัฒน์ตัวนี้ได้แล้วด้วย ในอัปเกรดนะครับ เดี๋ยว เออมันอยู่ในพิเศษใช่ไหมโอเคไป มันอยู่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  เออแมวนี่ฮะเจ้าแมวแฮมเบอร์เกอร์ยักษ์แฮมเบอร์เกอร์ อ่ะเอาไว้ทุกคนวิวัฒน์นะ อ๋อ เอาใช้นี้เพิ่มนะ นิดนึง ใช้เพดานเลยเยอะขนาดนี้ ว้าว อะไรเนี่ย จะต้องลองไปใช้กันแล้ว กลากลากลาพอดี กลาผิดกดผิดเออเอาตัวไหนออกดี เออ เออแล้วก็มา เจ้าอยู่ไหน แมวมือประหยัด ประหยัดเคยออกมาเป็นล้าน แหม่ ผมจะลองในด่าน นิวยอร์ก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  ผมมีน้ำมูกนิดนึงนะครับ ไปเลย อู้ ช้าขึ้นไป อืม ได้ยินเสียงคนคุยกันก็ ว่าข้างนอกนิดนึง เอาเอาเดี๋ยวยีราฟอย่าหยุด ทำอย่างนั้นไม่นะ ไม่ โอเค What ยีราฟยังโหด เรา รอก่อน อ๋อคือกระโดดแล้วก็มีขนมอะไรต่างๆออกมาพวกอาหาร ไอ้เนี่ย โอ้ my god ผมชอบนะนั่นดูดีไซน์ดีดี ดีไซน์ดูใช้ได้นะต้น แต่ ผมจะลองแบบทดสอบแบบตัวแบบตัวเดียวเลยในด่านญี่ปุ่นว่ามันจะไหวไหม น่าจะไหวแหละแค่ญี่ปุ่นตัวเดียวเองไม่ยาก มันก็มีลูกกระจอกอีกนิดหน่อย เรามาดูหน้าตาคร่าวๆกัน มันเหมือนกับ มันเหมือนกล่องอาหารนะกล่องพวกกล่องอาหารต่างๆที่มีเหมือนแบบ อ่า พวกอาหารต่างๆแบบพวกไก่ทอดเฟรนช์ฟรายอะไรนั่นน่ะเนี่ยจริงด้วยมีพวกน้ำเฟรนช์ฟราย โอ้ น่ารักจังเลย โจมตี damage แรงปะเนี่ยลอง test ก่อนแต่อุ๊ย ตีไกลหรือเปล่าอ๋อเปล่า แต่ว่า มันตีน่าจะแรงมากต้องรอเป็นทดสอบกับบ้าน ถ้าตีทีเดียวแล้วบ้านเลือดเหลือหนึ่งเนี่ยแสดงว่าตีแรง เอ้ยตีบ้านดูนะ โอเคก็ตีใช้ได้นะไม่ได้แรงมาก ประมาณพันสองว่าพันสองกว่า สองพันหนึ่งนี่แหละ พันหนึ่งพันสองร้อยพันสามพันหนึ่งร้อยพันสอง ร้อย อ้าวฮิปโปตายแล้วตอนไหนเนี่ยเดี๋ยวลืมเด้อ น่าจะพอเป็นตัวแทงได้อยู่เลยมั้งมั้งนะ บึ้มคาบูม โอเค แล้วเรามาดูหน้าตามันแบบให้เต็มเต็มเต็มตัว ในเมโด บุ๊บ นี่แฮมเบอร์เกอร์สามร่าง นี่ร่างนี้อ่ะแมวเบอร์เกอร์ความดูเดือดเนื้อแน่นระดับเกรดเอ เหมาะเป็นอาหารจานด่วนหรือ การจู่โจมกองโจรก็ได้ หรือ เนื้อแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่าบอกนะว่า เนื้อแมว แมวรอยับรอยาวเบอร์เกอร์รอยาวเบอร์เกอร์ ในไปด้วยผักกาดชีสและจิตวิญญาณการต่อสู้ เซตพิเศษสำหรับคนที่หิวโหย การต่อสู้อย่างแท้จริงโปรดกินให้พอดีและอย่าลืมออกกำลังกาย นี่ก็มันเป็นการทับใช่ไหม ใช่ไหมมันคือทับจริงด้วย อันนี้ผมลืมดู อ๋อตัด อันนี้ แมวมื้อประหยัดฉลองครบรอบสามปี Battle Cat อ๋อนี่สามอุ้ยนี่แสดงว่ามันอยู่มานานมากนะสามปี Battle Cat ยี่สิบปี Battle Cat แล้ว สามปี Battle Cat พูดอะไรขึ้นมาเนี่ยไป สามปี Battle Cat ได้เวลาเสิร์ฟความเจ็บปวดระดับหนึ่งร้อยกิโลแคลอรี่ กันแล้ว ส่วนเครื่อง เครื่องเคียงก็มี แต่มันทอด คืออะไร มันทอด และมันทอด มันมีอีกหรออันนี้โอเคไม่มีนะ ก็อย่างที่เราเห็นเลยมันเป็นเหมือนของอะไรต่างๆแล้วก็กระเด็นออกไปนะ อ่ะวันนี้ผมมารีวิวตัวใหม่โดยชาพลอส อ่ะโอเค แล้วก็ตัวในนี้ก็ตัวซูเปอร์แหละ ผมจำไม่ได้ว่าผมโชว์ เอ่อโชว์ยังนะแต่ว่า อาจจะโชว์แล้วก็ได้ตัวนี้ ยาวกิ้งก่าถูกล้างสมองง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 องอ นี่อันนี้ร่างสอง ยาได้เวลายืดปาบ หดยืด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  โอเค อืม โอ้แล้วก็กาชาแมวเนี่ย อันนี้มันแพ็คอะไรอ๋อแพ็คนี้อูเบอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยน่าน่าโดนนะ แล้วก็ไป งาน คลิปหน้า แล้วก็ว่าตอนนี้คลิปมันก็ยาวแล้วผมไม่อยากทำให้คลิปยาวเกินนะ ว่าถ้าเกิดคลิปยาวเกินเนี่ย มันก็จะเพราะตอนนี้ช่องผมยังไม่ค่อยดังด้วย อ่า ขอบคุณที่เราชมนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย ไม่งั้น แมวตัวนี้จะเข้าไปในห้องนอนคุณแล้วมันจะกลายร่างเป็นแมวเกเรด้วย